บาหลีบีชรีสอร์ท รีสอร์ทหรู ได้ระดับ อีกแห่งหนึ่งของ ชายหาดปราณบุรี กับการจัดตกแต่งสถานที่ ทั้งภายในและภายนอกห้องพัก เพื่อเน้นความสะดวกสบายให้กับผู้ที่เข้าพัก อย่างเต็มที่สมบูรณ์แบบ แม้กระทั่งภายในห้องน้ำ บาหลีบีช ใช้สุขภัณฑ์เกรด เอ เท่านั้น อุปกรณ์อำนวยความสะดวกทุกอย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นน้ำอุ่นในระบบออโตเมติก เตียงนอนขนาดบิ๊กไซส์ หรือหาก นักท่องเที่ยวท่านใดต้องการเปลี่ยนบรรยากาศ จากการลงเล่นน้ำทะเล มาเป็นการ ลงเล่นว่ายในสระว่ายน้ำ บาหลีบีช จัดทำสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ รองรับนักท่องเที่ยว ที่ต้องการจะลงเล่นภายในสระว่ายน้ำ และที่เด่นพิเศษสำหรับสระว่ายน้ำที่นี่ จะมีที่นั่ง สำหรับ ให้น้ำพ่นใส่เป็นลักษณะของอ่างจากุซซี่ขนาดยักษ์ บ้านพัก ในหลากหลายสไตล์หลากหลายรูปแบบ ทั้งสองชั้นชั้นเดียว จัดตกแต่งไว้อย่างหรูหราพิถีพิถัน เรียกได้ง่ายว่า สำหรับผู้ที่ต้องการความสงบ ความเป็นส่วนตัว บาหลีบีชรีสอร์ท มีทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านต้องการ บ้านพักในแต่ละหลังของบาหลีบีช ปลูกสร้างล้อมรอบ สระว่ายน้ำ แวดล้อมด้วยธรรมชาติ สายลม และต้นไม้ ห้องน้ำบริเวณชั้นสอง ถูกออกแบบโปร่ง โล่ง หลังคาเปิด เพื่อความสุขสดชื่นยามได้พักผ่อน ระเบียงห้องกว้างใหญ่ สามารถมองเห็นทิวทัศน์ภายในบาหลีบีชได้อย่างสะดวกสบาย ห้องอาหารใหญ่โดดเด่น ซึ่งมีทั้งอาหารทะเลสดๆ สำหรับท่านผู้ที่เข้าพัก สถานที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบาย บ้านพักมากมายหลากหลายสไตล์ บาหลีบีชรีสอร์ท สะดวกต่อการเดินทาง เส้นทางการเดินทางสู่บาหลีบีชรีสอร์ท จากสี่แยก ปราณบุรี ถนนเพชรเกษม มุ่งหน้าตรงสู่ ตัวปากน้ำปราณ เลี้ยวขวาเลียบชายทะเล ประมาณ ห้า กิโลเมตร ท่านจะเห็นซอยเข้าบาหลีบีช บาหลีบีชรีสอร์ท อัครสถานแห่งการท่องเที่ยวที่พักตากอากาศชั้นเยี่ยม สามารถติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม หก สาม สอง สาม ศูนย์ บาหลีบีช หาดทรายชายทะเลอำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์